ถาเรายักเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนโมตัสสะพระคะโตออรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคะโตออรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคะโตออรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปชัญฉามินาสังเสโม เรามาจากมหาเทวาสเพยาขาปรายันติรามาจากมหาเทวาอภิลาภาพวันตุมเมมหาปุญโยมหาลาโภพวันตุมเมมิเตภาหุหติพุทธะม้าอุณโม,มพุทธยะเวระทยโยเวระโคณายังวเวระหิงสาเวระทาสีเวระทาสาเวระอิตโย ο, พุทธะสมาณิมามาพุทธะสวาหมสัมปติชามิเพนเพงพาพา,พาหาหาเรือ คาถามหาลาภหลวงพ่อปานวัดบางหนุ่มโคพุทธม้าอุณโมพุทธยะเวรทะโยววรโคนนยังเวรหิิงสาววราทาสีววราทาสาเวรอิทิโยพุทธสัมมานิมามาพุทธสัสวาโหมคาถากรุดนี่เรียกทรบุงพ่อปานวัดบางหนุ่มโคนามามีมามหาลาภา อิติพุทธัสสะสุวรรณวามานีวาทัตห่วาพีชังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอคัตเฉยยะอิปิมีมานามามิหังคาถามหาลาปลวงพ่อเงินวัดบางครานสิทธิพุทธังกิจังมามะผู้คนไหลมาณชาลิติสิทธิธรรมังจิตตังมามะข้าวของไหลมาณชาลิติสิทธิสังขังจิตังมามะ เงินทองไหลมาณชาลิติชิมพรีมหาลาพังพระวันตุเมคำถามหาลาหลวงพ่อรวยวัตโกสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรสตโมมหาลาพังสภสิทธิพระวันตุเม คาถาหลวงพ่อคูณเรียกทรัพย์หลวงพ่อคูณปร,ริสุทธโธพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆล้อมอันตรายาวินาศสันติคาถาพริกชีวิตหลวงปู่ศิลาเชริจันโทมะอุโนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุระยังจันทังปะมุตจะสุมะอุโนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุระยังจันทังปะมุตจะสุ มาอ,อุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปะมุตจสุ